นำโดยคุณแม่แดนเซอร์คือพี่วอมของเรานี่เองนะจ๊ะ ขอเสียงโอ้ย มันต้องจ้างฟ้อนกูจะว่าเยอะ ขอเสียงช่างฟ้อนหน่อยเร็ว นำโดยแม่พรสวัสดีพี่ใหม่ค่ะ อันนี้น้องมาได้ว่าเฮ้อพี่วอมมาได้เฮ้อแม่พรนะ เสียงที่ได้ยินผ่านไปเมื่อกี้คือเสียงของกลุ่มกระเทยและชะนีที่เต้นกินรำกิน กูไม่ได้เต้นว่ะกูฮ้องว่ะ ไอ้อย่างก็แฮมไฟนึงอะ ไฟอย่างก็ ไอ้ไฟอุ้ยลืมได้ไงอ่ะ ขอเสียงฝ่ายอีเวนต์หน่อยค่ะ นำโดยฟิลิกนะจ๊ะ เพราะว่าคุณว่า แฮมอันนะอย่างก็เป็นภาษาอังกฤษซิโนซิเนียอย่าง engineer ขอเสียง engineer หน่อยค่ะ นำโดยพี่ล่านะคะกล่าวสวัสดีด้วยนะเจ้า แม่นว่า พี่อย่างก็ พี่กฤษณะ โอ้ยน้องสุมาได้กินน้องมาหัว พี่เป็นคนแปลงอีแมงก้นกึ่งอยู่เอี้ยน้องลืมอ่ะ เข้าไปในบ้านเปิ้ลป้าป้าไอ้ยังมาเฮากูซ่องซ่องอย่างเดียว ขอกราบสวัสดีแขกผู้ใหญ่ทุกท่านนะจ๊ะเดี๋ยวขอใจเพิ่งแทนไฮบาย วันนี้เหมือนมึงจะได้ผัวจะได้ผัวเนาะ อีดั้งสัญญกรรม กูบอกเคยแปลงอย่างในร่างกายกูเลยขนาดทุกวันนี้ถ้ากูแปลงแหมผัวกูละเลยนะ เรื่องจริงทุกวันนี้จะนอนกับผัวต้องปิดไฟอ่ะ เปิดไฟเอากับผัวมาได้ผัวจะแขวนคอตายเพราะความเป็นชายมีนักหรือผัวกู ที่หันที่มันตุงๆนี่บ่ใจอย่างนะเข้าใจตามกันเนาะ มันใส่เตียวยีนดังในเขาเซฟไง อ่ะอีกหนึ่งผลงานเพลงช้าๆหนึ่งผลงานเพลงแล้วเขาใกล้มันกันดีกว่าเก็บสตางค์ก่อนของนี่เป็นสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตกู